มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเริ่มใช้งานปี ห้าสอง ถึงตอนนี้ปี หกสาม กำลังจะขึ้นปี หกสี่ เปลี่ยนแบตเตอรี่จากตะกั่วกรดมาใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟต สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ โดยไม่มีวงจรที่เรียกว่า บี เอ็ม เอส แต่ใช้วิธีชาร์จด้วยการดัดแปลงชุดชาร์จของแบบตะกั่วกรด โดยการแปลงลดแรงดันลงมาให้ใกล้เคียงกับแรงดันของลิเธียมฟอสเฟต คือ ห้าสิบสอง โวลต์ โดยให้มีแรงดันของชุดชาร์จเพียง ห้าสิบสามจุดห้า แล้วผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าเหมือนกับตัว อาร์ ตัวหนึ่ง แล้วก็จับเวลาว่าใช้เวลาเท่าไหร่ โดยนาฬิกาตัวนี้จะตั้งนาฬิกาปลุก ใช้เวลาสั้นมากประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ ทีนี้เมื่อตัวรถเปลี่ยนไปแล้ว ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตทำให้ตัวรถเบาขึ้น การออกตัวก็ไม่อืดเหมือนเมื่อตอนใช้แบตเตอรี่ตะกั่วกรดภาพที่ได้ตอนนี้ โดยการใช้กล้องแอคชั่นติดบนแฮนด์ อันนี้ฮะ มันก็จะสั่นๆนิดๆหน่อยๆ ขอบคุณครับที่รับชม